ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีถอดเบ้ากุญแจนะฮะ พอดีกุญแจหาย คันนี้ก็จะถอดเบ้ากุญแจเปลี่ยนกับอีกคันหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเราสามารถสตาร์ทได้โดยใช้เอาทุ่นที่อยู่ตรงก้นเนี่ยนะฮะถอดเนี่ยนะฮะ ทำให้สตาร์ทได้นะฮะแต่ปัญหาคือกุญแจ ตัวพวงมาลัยจะล็อกนะฮะมันจะมี รูอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่รูตรงนี้แล้วก็ ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ล็อกกับล็อกพวงมาลัยได้นะฮะ เพื่อป้องกันขโมยนะฮะเขาก็จะ ให้น็อตที่ไขได้ครั้งเดียวนะฮะไขแล้วก็หัวน็อตก็จะขาดไปเลยนะฮะก็จะเหลือเป็นดุ้นอย่างนี้ นี่ อันนี้ สักครู่หนึ่ง จัดของกัน นี่ เขาเบื้องต้นเขาจะประกบกันอย่างนี้นะฮะแล้วก็ ตัวน็อตฝั่งเนี้ย จะเป็นหัวที่ไขแล้วจะขาดเลย ลักษณะคือเขาจะเป็นแปดเหลี่ยมยื่นออกมาพอไขได้แรงขนาดหนึ่งน็อตตัวแปดเหลี่ยมก็จะหลุดออกไป นะฮะอันนี้ก็จะเสียบอยู่อย่างนี้ วิธีถอดเราก็ต้องใช้สว่านเจาะนะฮะแล้วก็ใช้ตัว ถอนเกลียวนะฮะหรือใครมีวิธีที่ดีกว่าใส่ไว้ในคอมเมนต์เลยนะฮะ ก็ค่อนข้างแข็งอยู่เหมือนกันก็ต้องใช้สว่านเจาะลงไป ปึ๊บแล้วตัวถอนเกลียวเนี่ยก็จะหมุน reverse พอไข หมุน reverse ปุ๊บไอ้นี่ก็จะล็อก นะ มันก็จะเข้าไปล็อกนะฮะแล้วก็จะดึงถอนเกลียวมาได้หมุนได้ตามปกตินะฮะ ตรงนี้ เราก็ไขออกมานะฮะ อันนี้เป็นถ้าซื้อก็ซื้อ ของดีๆนะฮะเพราะอันนี้ จริงๆอ่ะเขาให้ใช้ฝั่งนี้เจาะนะฮะช่วยเจาะหรือว่าอันนี้เราแข็งน็อตเราแข็งมากก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเจาะไม่เข้าเลย ก็เลยต้องใช้สว่านเจาะแล้วก็ใช้ฝั่งนี้เป็นตัว ฉุดออกมา นี่ โอเคแค่นี้นะฮะเราก็เริ่มขับรถเราไปได้ ก็คือจะเปลี่ยนอันใหม่หรือว่าจะไปให้ทำกุญแจก็ได้นะฮะ ก็ไปถามเขาแล้วว่าทำกุญแจที่บ้านเขาก็บอกว่า1,000 กว่าบาทนะฮะ ก็เลยมีรถอีกคันหนึ่ง เราเปลี่ยนสับกันเลยอีกคันไม่ได้ใช้ โอเคครับ